มาที่เทศบาลเมืองท่าบ่อครับท่านผู้ชมก็ได้จัดประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลนะครับเพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาเทศบาล สาม ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ที่ห้องประชุมท่าเสด็จนะครับเทศบาลเมืองท่าบ่ออำเภอท่าบ่อหนองคายนายประภาสนครภักดีนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าบ่อนะครับก็ได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองท่าบ่อซึ่งคณะกรรมการชุดดังกล่าวนะฮะก็เป็นองค์การด้านการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลประกอบด้วยนายกเทศมนตรีครับรองนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลที่เป็นตัวแทนภาคสภานะครับผู้ทรงคุณวุฒิผู้แทนประชาคมเมืองนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปลัดเทศบาลนะครับเพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาเทศบาล สาม ปีนะครับตั้งแต่พศ สองห้าห้าหก ถึง สองห้าห้าแปด นะครับแล้วก็พิจารณาร่างแผนพัฒนา สาม ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับในการดำเนินทิศทางการพัฒนาเทศบาลเมืองท่าบ่อในภาพรวมและใช้เป็นกรอบนะฮะในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพื่อนำไปสู่การดำเนินการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมทีเดียวครับ สำหรับการประชุมครั้งนี้นะครับในที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาร่างแผนพัฒนา สาม ปี ตามความต้องการของประชาชนแต่ละชุมชนเป็นส่วนใหญ่ครับทางด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการพัฒนาด้านเศรษฐกิจการพัฒนาด้านการเมืองการบริหารการพัฒนาด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับการพัฒนาด้านการเกษตรการพัฒนาด้านการจัดการและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาด้านการป้องกันสาธารณภัยเป็นต้นนะฮะ ซึ่งทุกๆแผนนะครับล้วนเป็นไปตามความต้องการของประชาชนชาวเทศบาลเมืองท่าบ่อ จากการทำประชาคมและก็เรียงลำดับความสำคัญของแต่ละโครงการทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาเทศบาลเมืองท่าบ่อให้มีความเจริญและให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในอนาคตต่อไปครับ